พี่น้องชาวอุดรครั้งนี้นะครับครั้งนี้นะครับเดี๋ยวให้หัวหน้าจะลงไปรับมาลายน้ำใจครับจากด้านล่างก่อนนะครับขอาคุณอาจายพยัญชน,นะครับพี่น้องชาวอุดรที่รักและเคารพครับนี่คือการยืนยนันนี่เป็นการการันตีว่าการคัดเลือกบุคคลในการลงสมัครรับการเลือกตั้งของอุดรในครั้งนี้เราใช้เวลาเราใช้ดุลพินิษฐ์เราใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเป็นอย่างเวลา ค่อนข้างที่จะนานและเพื่อความมั่นใจในการเลือกครั้งนี้ขอเพียงพี่น้องชาวอุดรให้ความมั่นใจกับว่าที่ผู้สมัครทั้ง10บเขตขอเพียงพี่น้องชาวอุดรให้ความไว้วางใจกับพรรคก้าวไกลซึ่งวันนี้การเปิดตัวของสสภาคีสานนะครับโอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยววันนี้เรายังคงจะอยู่กับพี่น้องอยู่นะครับ ขอยหัวหน้าเราได้ขึ้นเวทีปลาใสก่อนนะครับนะคอให้ัวหน้าเราได้ขึ้นเวทีปลาใสครับรอครับหัวหน้าเราปลาใสไม่นานครับพนพิธาปลาใสได้เกิน20นาทีนะครับแล้วเราจะได้ถ่ายรูปร่วมกันแบบยาวๆเอาปรบมือต้อนรับว่าที่นายกคนที่30อีกครั้งหนึ่งวาไงครับบุรีรัมย์ทาน,นีอยากเลือกตากันเลยยัง ขอฟังคนอดุดรธานีผู้หลักประชาธิปไตยหน่อยแล้วเอาเช็กเสียงพร้อมๆกันหน่อย14พุท่ภากาภพักอะไรฝากขวาบอกมาฝากงซ้ายบอกมาข้างหลังบอกมาข้างหน้าบอกมาเอาข้างสุดท้ายพร้อมๆกันเอาให้ดังไปดูท,ทัฐเรียบรัฐบาลเลยพากอะไรสุดยอดมากผมมือตัวเองเลือกที่ดัง เรียนพี่น้องที่เคารบรักทั้งหลายผมพิธาลิมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยครับพี่น้องครับวันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะรายงานให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอ,ดอุดรธานีว่าการทำงานของพรรคก้าวไกลตอนนี้เข้าฝักเป็นอย่างยิ่งกำลังไล่กวดไล่กวดไล่กวดจะเป็นม้าตีนปลายและเผอๆอจะชนะการเลือกตังออ้งอุดรธานีทั้งจังหวัดครบับพ ok ี <ler>: ่น้องครับเมื่อปี2562 พ่อแม่พี่นกชาวอุดรธานีให้ความไว้วางใจพวกเรามาเป็นอันดับสองกว่า150,000คะแนนแต่แล้วทำงานได้ไม่ถึงหนึ่งปีพวกเขาก็ยุบพักอดีตอนาคตใหม่ของพวกเราแต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าตายสิบเกิดแสนครับพี่นกครับ เขาอาจจะเด็ดดอกไม้ได้แต่เขาไม่สามารถหยุดและดูใบไม้ผลีได้ครับพี่น้อง <Yeah. S 1> เขาไม่รู้เลย <Yeah. S 1> ว่าที่เขาเหยียบย่ำลงไป <Yeah. S 1> คือเมล็ดพันธุ์ของประชาธิปไตย <Yeah. S 1> ยิ่งเหยียบยิ่งจมเท่าไหร่ยิ่งแบกบานเท่านั้นครับพี่น้อง <Yeah. S 1> สิ่งที่เพื่อนของผมอาจารย์ปียบุตร <Yeah. S 1> แสงกระดกกุล ได้ทำไว้ให้พวกเราเป็นคูประการอย่างยิ่งแห่งประชาธิปไตยไทยแล้วพี่นอ้งจะไม่สวดสวดได้เพื่อนหน่อยแล้วสวดสวดยาวๆให้เพื่อนหน่อยแล้วต่อมามีเลือกตั้งท้องถิ่นพ่อแม่พี่นอกชาวอุดรให้คะแนนเรามา180,000คะแนนะมากกว่าเดิมเีงครับพี่นอง แล้วตอนนี้พี่น้องดูโพที่ไหนพักก้าไกล22%เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าตอนที่เป็นอดีตอนาคตใหม่แล้วครับพี่น้อง <S <S หรือจะดูไปที่การสนับสนุนของพี่น้องประชาชนผ่านการบริจาคภาษี164ปีแรกพี่น้องประชาชนให้มา12ล้านปีที่สองให้มา27ล้านปีที่สามมีโควิดให้มาอีก30ล้าน ปีล่าสุดได้47ล้านเป็นที่หนึ่งสี่ปีซ้อนแล้วอย่างนี้พ่อแม่พี่น้องจะไม่ให้ผมในฐานะหัวหน้าพักไม่ให้ผมในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปไว้ใจมั่นใจได้อย่างไรครับพี่น้องผมเชื่อว่าวันที่14พฤษภาพี่น้องจะไม่ลังเลกาพักก้าวไกลทั้งสองใบ เปลี่ยนแปลกอุดรธานีไปด้วยกันครับพี่น้องครับแล้วใจความสำคัญในวันนี้หลังจากที่ได้มาเพิ่งพบกันเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาอยากจะใช้เวทีอุดรธานีแห่งนี้ประกาศวิสัยทัศน์อีสาน2574ให้พี่น้องอีสานหายเจ็บหายจนสักทีครับพี่น้อง ทำไมต้องเป็นวิสัยทัศน์อีสาน2,574เมื่อกี้อาจารย์ปียบุกสายกระดกคุณพูดไปแล้วเราเปลี่ยนการปกครอง2,4,7,5ถ้าบอก2,5,7,5มันจะครบ100ปีแล้วยังไม่พัฒนาเสียทีเกกใจอาจารย์ปีดีพนมโยกับพี่น้องให้เป็นวิสัยทัศน์อีสาน2,5,7,4อีกหนึ่งอย่าง กลัวพ่อแม่พี่น้องจำไม่ได้ถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ242574คืออีสาน2031ครับพี่น้องเอ๊ะพักอะไรได้ไหมายเลข3าเ็นะาไพักอะไรได้เบอร์3าเ็นะาไพักอะไรได้เบอร์3าเ็นะอยากนด้ถ้าอยากให้อีสานบอ่อเจ็บป่จนอยู่ดีมีแหง่ง ก็ต้องเลือกปีหมายเลข31เพื่อให้พี่น้องเจริญได้ภายในปี2 0 3พพูดแบบนี้พูดแบบลอยๆไม่ได้จะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นผมตั้งใจมาชวนพี่น้องอีสานพี่น้องชาวอุดรธานีตั้งคำถามเศรษฐกิจอีสานเศรษฐกิจอินโดจีนจะพัฒนาได้ คุณต้องหยุดวงจรรัฐประหารก่อนครับพี่น้องเดือนพฤษภาคมที่จะมาถึงนี้เป็นบาดแผลของประวัติศาสตร์การเมืองไทยมานับครั้งไม่ถ้วนย้อนหลักไป31ปีที่แล้วปีพุทธศักราช2535พฤษภาธมินเกิดขึ้นในประเทศไทยพี่น้องประชาชนจำนวนมากออกมาต่อต้านรอศชนะตอนนั้นมีคนตายเป็นร้อยบาดเจ็บ เป็นพันนั่นคือพุทธภาธมินเมื่อ2-5-3-5กลับตลปัดมา2-5-5-3จาก3-5เป็น5-3จาก31ปีที่แล้วเป็น13ปีที่ผ่านมามีพ่อแม่พี่น้องประชาชนจำนวนมากต้องเสียชีวิตที่ราชประสงค์เป็นพุทธภาเลือดพี่น้องอุดรธานีครับเรามาเปลี่ยนวัฏจักรวงจรอ,อุบาทแบบนี้หยุดวงจรรัฐประหารเปลี่ยนจากพุทธาธมิน จากพฤษภาเลือดเป็นพฤษภาแห่งความหวังของพี่น้องชาวอุดรธานีและพี่น้องชาวอีสานได้บ่ได้ครับพี่น้องหลังจากนั้นเศรษฐกิจก็จะได้พัฒนาเศรษฐกิจที่ผมอยากจะพูดไม่ใช่เป็นคำยากไม่ใช่เป็นเศรษฐกิจของนักรบห้องแอร์เป็นเศรษฐกิจติดดินเป็นวิสัยทัศน์ที่ฟังแล้วบางทีคำมันใหญ่ฟังบอกออกฟังบอกเข้าใจ เป้าหมายวิสัยทัศน์ของผมง่ายๆอีกไม่ถึง10ปีที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานตื่นเชาา้ามาอยากจะหุงข้าวเหนียวอยากจะหุงข้าวเปิดน้ำก๊อกออกมามีน้ำประปาดื่มได้พอตอนเช้าจะไปส่งลูกจะไปส่งหลานก็มีการเรียนฟรีมีการคมานาคมอยู่ในพื้นที่เวลาเราจะออกไปทำงานก็มีงานที่คุณภาพมีเงินเดือนที่เหมาะสม ไม่ต้องกลับมาหาพ่อแม่พี่นอ้องเฉพาะตอนสงกรานอย่างที่ผ่านมาอยู่ด้วยกันตอนกลางคืนก็กินข้าวด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัวไม่ต้องห่วงว่าตกลงถ้าเราพลาดการทํางานของเราพลาดใครจะดูแลพ่อแก่แม่เฒ่าใครจะดูแลลูกหลานเพราะรัฐบาลทํารัฐสวัสดิการไว้ให้หมดแล้วเบีย้ยผู้สูงอายุจาก600บาทจะเพิ่มเป็น3,000บาททันทีครับพ่อแม่พี่นอ้อง เราจะรีดไขมันกองทัพเลือดำน้ำาบ่ต้องซื้อแล้วเอามาลงทุนกับพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานอย่างนี้มากบ่ามาครับพี่น้องไปทำงานกลัวตกงานไม่รู้จะเอาที่ไหนมาจ่ายค่าเทอมลูกก็ไม่ต้องกังวลอายุ0ูนยถึงหขวบรัฐบาลก้าวไกลจะดูแล1,200บาทต่อเดือนต่อคนอย่างนี้มากบ่ามาครับพี่น้อง อย่างนี้หมายถึงครอบครัวหนึ่งคนวัยกลางคมอย่างผมอายุ42มีพ่อแก่แม่เฒ่าต้องดูแลมีปู่ย่าต้องดูแลสมมติว่ามีอยู่สองคน3000ันบวกสามพก็กลายเป็น6000บาทมีลูกอยู่สักคนสองคนถ้าสองคนก็พันสองบวกพันสองเป็นสองพันสี่ร้อยบาทหกพันบวกสองพันสี่ร้อยบาทก็กลายเป็น8400บาทแต่อย่าเข้าใจผิดอันนี้ไม่ใช่ประชานิยม อันนี้ไม่ใช่กู้มาแจกอันนี้คือรีดไขมันอันนี้คือจัดกระดูกอันนี้คือเก็บภาษีคนรวยลดภาษีคนจนเอาเสนาพาณิชย์งบประมาณกองทัพรายได้ของกองทัพอาหารที่บริหารสนามกอล์ฟยู่7 4สนามกอล์ฟทั่วประเทศเอาเข้าระบบมาซะแล้วเลิกสทีสร้างถนนหนทางทำป้ายสัมมนาเรามาลงทุนกับมนุษย์ เรามาลงทุนกับคนไทยเรามาลงทุนกับคนอุดรธานีไปด้วยกันเสร็จแล้วเราก็มาพัฒนาเศรษฐกิจเมื่อวานใครโดนหวยกินมากขอเสียงหน่อยแล้วต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวหวยกินเพราะรรคก้าวไกลจะดูแล SME ทั่วอุดรธานี ดูแลยังไงครับอันนี้เล่าให้ฟังเป็นนโยบายที่ได้มาจากรัฐบาลไต้หวันสมัยก่อนเขาบอกว่า50ปีที่แล้วพี่นอ้อง S อ e พ่อ้าแม่ขายไม่มีแ้บต่อไปสู้กับนายทุนก็เลยรัฐบาลช่วยหน่อยทำยังไงดีรัฐบาลไต้หวันเขาก็บอกว่าถ้าจะลีดคนเอเชียแบบนี้ต้องหวยเท่านั้นหมายความว่าชอบรายย่อยลุ้นเงินล้าน ต่อไปนี้พ่อแม่พี่น้องเลิกกินกาแฟของนายทุนกิน้านกาแฟของคนข้างบ้านครบ500บาทได้หวยรัฐบาลหนึ่งใบยอย่างนี้มักบอกมากครับพี่น้องในขณะเดียวกันคนขายถ้าขายครบ5,000บาทเอาใบเสร็จไปแลกหวยได้อีกหนึ่งใบยอย่างนี้คนขายดีบ่ดีครับพี่น้องนี่คือแต้มต่อของ SME ของเศรษฐกิจอีสานนอกจากนั้นเรายังต้องสร้างงานซ่อมประเทศ ปัญหาน้ำประปาเดิมไม่ได้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าแพงอยากจะทาเซลีโซลาเซลล์การคมานาคมไม่มีอยากจะให้มีรถเมล์ไฟฟ้าอยู่ทั่วประเทศไทยไอ้ปัญหาพวกนี้มันเป็นหาความเหลื่อมล้าในประเทศนายกรัฐนมนตรีคนต่อไปต้องไม่ใช่สร้างโอกาสมาจากจุดแข็งของประเทศไทยนายกรัฐนมนตรีที่ชื่อพิธาเลียมเจรัสจะสร้างโอกาสจากจุดอ่อนของประเทศไทยด้วย นี่ไงครับวิธีการถอนคำสาปห้ามพัฒนาของพ่อแม่พี่น้องอีสานนี่ไงครับการหยุดแช่แข็งชนบทไทยนี่ไงครับกระดุมเม็ดแรกที่ถ้าเราติดถูกเมื่อไหร่ประชาธิปไตยจะแบ่งบานทั่วประเทศไทยที่ผมพูดอย่างนี้ขอบคุณมากครับชอบใจตบมือได้ชอมือตบมือได้เอารอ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 ,อโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ที่ผมบอกว่าถ้าเราพัฒนาอีสานได้ประชาธิปไตยทั่วประเทศไทยจะแบ่งบานหมายความว่าอย่างไงมีคำถามสสในรัฐส,ะสะภาทั้งหมดมีอยู่500คนเป็นคนอีสานอยู่กี่คนติก๊กตอกติก๊กตอกติก๊กตอกติ๊กตอก132คนครับสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้133 132คน คือหนึ่งในสามของผู้แทนราษฎรทั้งสภาประชากรพี่น้องชาวอีสานก็หนึ่งในสของประเทศไทยพื้นที่ของอีสานก็หนึ่งในสของประเทศไทยแต่มันกลับตลปัดกันยังไงครับที่รายได้ของพี่น้องอีสานคือหนึ่งในสของค่าเฉลี่ยของประเทศไทยมันเป็นไปได้ยังไงครับว่านี้สินในช่วง10ปีที่ผ่านมาเกิดขึ้นในอีสานสเท่าของค่าเฉลี่ยของประเทศไทย สั้นๆเลยคืออยากจะทําแบบนี้คืออยากจะให้คนจํานวนมากมีผู้แทนเป็นของตัวเองที่ยืนอยู่ตรงนี้และสามารถที่จะพูดแทนเป็นปากเป็นเสียงผ่านกฎหมายที่ก้าวหน้าสนับสนุนรัฐบาลเพื่อให้ภาคอีสานเจริญกลับมาแค่ให้เท่ากับค่าเฉลีย่ยประเทศไทยเท่านั้นเองอันนี้คือความตั้งใจของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพิธาลิมจริรัตคนต่อไปครับพี่น้อง การเมืองดีแล้วเปลี่ยนจากพฤษภาธมินเปลี่ยนจากพฤษภาเลือดเป็นพฤษภาแห่งความหวังผ่านการเลือกตั้งปากท้อดีแล้วมีการต,ต่อสู้เพื่อพี่น้องชาว SME ทลายทุนผูกขาดทำให้เศรษฐกิจระหว่างประเทศเศรษฐกิจชายแดนดีขึ้นต่อไปต้องมีอนาคตจะมีอนาคตได้มีวิธีเดียวเท่านั้นกบพี่น้องปดล็อกทอกถิ่นให้พี่น้องชาวอุดร เลือกผู้ว่าอุดรด้วยตัวของท่านเองอย่างนี้มากบามาครับพี่น้องเคยเจอผู้ว่าอุดรครั้งหนึ่งด้วยความเคารพท่านมีการพูดคุยกันเล็กน้อยในงบประมาณได้ข่าวมาว่าถ้าจำไม่ผิดท่านเป็นคนชนบุรีถ้าโดยค่าเฉลี่ยแล้วท่านคงเป็นผู้ว่าอยู่ประมาณปีครึ่งแล้วท่านก็คงจะไปที่อื่นต่อทําไมต้องรอให้กรุงเทพมหานครมาบอกว่าอุดรควรจะพัฒนาอะไรไม่พัฒนาอะไรครับพี่น้อง แล้วขอถึงแม้ว่าจะเป็นอดีตสอสอขอทําหน้าที่สอสอสักเล็กน้อยว่าภาษีของพี่น้องชาวอุดร <c oughs> เอามาทําอะไรให้พี่น้องอุดรฟังบ้างเดี๋ยวขออ่านพลอยสักเล็กน้อยครับพี่น้องห้าม <c oughs> บูลี่ว่าสายตายาวนะอ่า42แล้วสายตาก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <c oughs> บูลี่ผมระวังกระทบไปหาเปียบุต <c oughs> รแสกหนกกุลนะแกอายุมากกว่าผมสองปี อย่าบูลลี่อายุผมนะเดี๋ยวก็ทบไปถึงเชียงใหม่ธนาธรจรงเรื่องลุงกิจเป็นที่ปรึกษานายกอยู่ไม่นานไปหาเสียงให้พรรคอื่นสินันแล้วคุยกันเป็นอย่างนี้ครับพี่น้องชาวอุดรธานีศักยภาพของอุดรธานีคือเรื่องของการท่องเที่ยวมีทั้งเรื่องธรรมะมีทั้งเรื่องธรรมชาติมีทั้งเรื่องวัฒนธรรมพ่อแม่พี่น้องรู้ไหมว่าการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยส่งงบ มาที่อุดรธานีกี่บาทศูนย์บาทศักยภาพการท่องเที่ยวเยอะขนาดนั้นมาสูงบาทอ้าวไม่ใช่อาจจะไม่อยู่ที่กระทรวงไปอยู่ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือเปล่าพิธาไปเช็คมาให้แล้วอยู่ที่การท่องเที่ยวของประเทศไทยก็ศูนย์บาทการท่องเที่ยวเชิงธุรกิจไหมปีหนึ่งสองแสนกว่าล้านนะครับพ่อแม่พี่น้องสภาหอการค้าสภาอุดรธานีฟังไว้ ไมซ์ในอุดรธานีนี่มาเป็นอันดับ8ของประเทศไทยปีหนึ่งทำไรายได้เข้าประเทศกว่า2แสนล้านมีงบไมซ์ส่งลงมาจากส่วนกลางกรุงเทพมหานคร1.2ล้านบาทจากสองแสนล้านเราเป็นอันดับ8มีงบส่งมาให้เราจากกรุงเทพมหานคร1.2ล้านบาทมันเป็นไม่ได้ยังไงหรือจะบอกว่าอุดรธานีเป้าหมายซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศนอีสาน2 5 4 2574 25คือศูนย์กลางโลจิสติกส์ อีกหน่อยเราตั้งเป็นสูงกา,การกระจายสินค้าการเกษตรกรมกระทรวงคมนาคมให้งบประมาณมา1,900ล้านบาทจาก190,000ล้านบาท1%เท่านั้นลงมาที่อุดรธานีอันนี้คือเหตุผลครับว่าจะให้เราไปถึงวิสัยทัศน์2574อีสานได้ต้องมีการเมืองดีมีปากท้องดีมีอนาคตการกระจายอำนาจออกและนี้ก็คือความตั้งใจของพรรคก้าไกลแต่อยากจะบอกพี่น้องว่าการต่อสู้ครั้งนี้ยังอีกยาวไกลครับ ไม่ง่ายแน่นอนแต่เรามาไกลเกินกว่าที่เราจะยอมแพ้แล้วพี่น้องคนที่เขาไม่เข้าใจว่าการเลือกตั้งครั้งนี้พักคก้าวไกลไม่มีสิทธิ์เพราะเขาไม่เข้าใจว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การต่อสู้ของผมแต่เป็นการต่อสู้ของพวกเราทุกคน14พฤษภาคมนี้ขอให้พี่น้องอุดรธานีพี่น้องอีสาน ร่วมสามัคคีการร่วมใจเข้าคูหากาพักก้าวไกลให้ถล่มทลายกาพักก้าวไกลแบบไม่ต้องลังเลกาพักก้าวไกลแบบไม่ต้องแบ่งใจให้คนอื่นให้อุดรธานีไม่เหมือนเดิมการเมืองดีปากทอกดีมีอนาคตอยู่ดีมีแหกกพี่ิดอกบเจ็ดบจอรเดอแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับ เอาละครับต่อจากนี้ไปเวลาของพี่น้องประชาชนที่อยากจะสัมผัสครับทั้งว่าที่ผู้สมัครและว่าที่นายกของพวกเราเอ้าพวกเราครับเคารพก,กับพี่น้องประชาชนชาวร้นหน่อยขอบคุณครับขอบคุณครับสาหรับแก่นะครับและถอยถอยสนิทนะครับ